จะไปเอาผักกระเด้า
พระที่เราเรียนอยู่บ้าน
ไปฮอดได้เลยเนี่ย ฮอดนาบ่จ๊ะจิ
เออ
ไปฮอดนา
ฮอตต้นสะเดา
โอ้ โอ้ โอ้เพียง โอ้เพียงก็มี โอ้โห
ไปโบสถ์ โชคลง มาลงตรงติง ฟังนั่นก็บุรุษตาบงามกว่านะ อุ้ย งามสุดหนทางบอกนี่ เยี่ยมแท้
<laughs> อืม
อ่ะโยม
อา
โยม
อา
เอาแล้วรถแกจอดอยู่ไหน
อย่าให้ อึบ
แม่นางดิวจมอย่างนั้นนะขี่รถตกลง ขึ้นก็บ่ได้ มึงมาขับเอาเองซะ ไปตลาดนัดนี่จอย
โอ้โฮ
มักแล้วก็สวดมักส่วนเฮาไปทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละ2 มื้อ 3 มื้อ
เด้อ อืม
อึบ
นี่
ดีจังกว่าเนี้ย
อืม
ไอ้มึงโปะให้เบิดแล้ว
โอ๊ยสบายสบายอุรา
ใช่
<laughs>
ด้วยต้นสะเดา
อยู่ตรงใด เอ๊ะ
ล็อกแกอยู่ไหน
ฮะคือบ่เห็นบัวบ่แม่นบ่
เอ๊ะ
ฮะ
รถไถวะ
อือ
โอ้
<chuckles>
โอ้เนาะโอ้เนาะนางเอ้ย
ตัวนั้นมันจะขมเลย ตัวนี้ถือ คักพี่น้อง
โอ้เนาะโอ้เนาะนางเอ้ย
อย่าเอาไปทางสายไฟเด้อเอามาทางพี่ลูกพี่
เนี่ยฟันทางนี่ดินี่บ่มีดอกให้ที่ ทางล่างเนี่ย
มีแล้วเนี่ยมีเบิดแล้วเนี่ย
เนี่ยฟันทางเพียก่อนนะ
โอ้ยอีเอาจนเบิดทันที
อย่าฟันไปใส่ทางต้นเขาพูดขอ
เขาพูดเถอะ
พูดไฟเกี้ยว
ฮะ
พูดไฟเกี้ยว
พูดไทยแก้ว
พูดเขียน
เอาเขียนเฮ็ดไรฮะ
อ๋อ ผมมีแรงทำ
เขาเฮ็ดไรมั่งฮะ
เดี๋ยวเจ้าพิจารณาก่อนเด้อ
เออ
เอาดีๆนะ
มาบอกฟันทางเพียงมา ทางพุ้นก็เอาเสียกมัด
จ้าจ้า
เอาดีเด้อยาย
เนี่ยทางล่างเจ้าเนี่ย
มันบ่มีดอกเด้
บ่มีดอกเสีย
เออ
ขึ้นไปหามึงดอกคุณซะนะ โอ้ยบอกอย่าขึ้นบอกว่าอย่าขึ้น
มีอยู่ยายดอกมันมี ดอกมันมีเอ้า
โอ้ก็เสียผู้อยู่เหิงเหลียงเขาอยู่ไกลอะฮะ
เนี่ยก็เดี๋ยวเห็นอยู่เนี่ยเออ
นะโอ้เนี่ย โอ้สองกองอยู่นี่ที ขึ้นไปอีกงานนะ
<laughs>
คุณงาซีอยู่ว่าดอกดีวะเงินวะ
โอ้ย
บ่ บ่หันก็ได้ตัวนี้
อันหยัง
ฮะ
บอกป่านะ
โอ้
โอ้
บ่ฟันปีหน้ามันอีได้กินได้ลูกพี่
เออ
หนะงาหนะงา
งานนะงานนะ ฟันเลย
<laughs>
บอกเลยอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปฉันลงมาแล้วหักลงมาแล้วเนี่ย
โอ้ยข้อยก็อีบ่เอาเบิดดอก
<coughs>
เอากินหลายๆวัน
เป็นอย่างลูกพี่เดี๋ยวเก็บทีหลัง
เออ
เออ
บ่อยขึ้นไปหาก็รอหาคนเก็บอยู่ดิ ฟันบ่ได้เอาเนาะเลย
ถ้าหมูบ่ขึ้นแล้ว
เนี่ย
จุด
สิห้า
งานเนี่ยเนาะ
เออ
เพราะว่าคันถ้าสูงไปสูงไปก็กินยากคือเก่า
บอกว่าอย่าขึ้นอย่าขึ้นสันเราหลงแล้วนะ
เออ จริงๆค่อยว่าเจ้าเอาขาคาไว้ดีๆเอานี่ไปแน่น
<laughs> โอ้ย
ๆโอ้ย ค่อยว่าเจ้าลงมาเฮ้ยยาย
<coughs> เออเอาขึ้นไปฮอดพุ่นแล้วเออนั่งงานนะงานเจ้าจับเนี่ย
นั่งก่อนนั่งก่อน
เออ
เออหนะงาทางนี้นะลูกพี่
เออ
ฝันงานไง
ฝันคาดบอนะนะ
เออ
ฝันบ่คาดแล้ว
เนี่ย
บ่คาดหรอกค่อยว่า
ฝันบ่คาดก็ขึ้นไปอีกเอางานน้อยพุ่นวะเนี่ย
<laughs> อย่าน้อยหลายเอามันหัก
บ่น้อยหรอกขึ้นไปอยู่งานหันใดรอดีจังนะ
เนี่ยงาเจ้ากอดอยู่นะ
เออนั่นต้องขึ้นไปอีก
โอ้มันอีลงใส่ฮอตใส่ไฟดินะ
นั่งมา บอกว่าอีโลคนดึงคนเด
อีติ้ง เนี่ย
บ่รู้บ่ถึงหรอกว่าสายไฟนะอยู่ที่ คือบ่
ฟันลงไปมันกระเทกนั่นแหละ
ทึกแน่นอนไอ้เหลิน
สันเจ้าขึ้นไปอีกงานหนึ่งเราฝันทางนี้ซะนะเนี่ย
โอ้ยหนักหน้าไปอีกขันขึ้นไปอีก
ฝันงาซีมาเนี่ย หนักหน้าขึ้นไปเลยนะ บอกอย่าขึ้นอย่าขึ้นเลยอย่าขึ้นเลย ขึ้นแล้วลงมาได้เดี๋ยวมันเนี่ย
ฮะ
เอาได้เด้อ
ไปเอื้อนรถอบตเนาะ
บอกแล้วเสียกนี่นะไฟขึ้นไปก็คอยย้อนลงมานะมันนะ
แต่เรื่องนี้
เย้ เจ้าเอาดีๆนะ
บ่ได้เอาถุงพายขึ้นมา
โอ้ยถุงพายอย่างเนาะ
บ่ ค่อยอีเก็บเอาดอก
ไม่ใช่ถุงพายมีด
โอ้พายมิด
โอ้ โอ้
แม่เสียก็มี
ยังบ่เอาเหน็บหลัง
ไปเหน็บอย่างหลัง
เหน็บ
ขึ้นได้บลายจับดีๆเด้
โอ้ย
เนี่ยมีอย่างเนาะมันได้เฮียลงมานะ
เกือบเกือบ เกือบค้างอยู่ตรงนี้
ไอ้
เอ้า
โอ้ย
โอ้ยไอ้เรื่องนี้
ตุกกะมันดีจัง เฮ้ย ห้ามเอาไปลงอย่างอื่นนะเฮ้ย
โอ้ยกัน พอโคตรเห็นเลยว่างไหนนะ
เอาไปขับแท็กซี่นำเนาะเอาไปเด็กก็เอาไปนำนะวะเนี่ย
เราไว้ใจไว้เลยเจ้าเนี่ย
อยู่บ้านดื้อ
เออ
จมกันเนี้ย เมื่อคืนนี้ไปเฮ็ดอย่างมาก็ เมาเด็ เอาก็ได้
ไว้บนเนี่ย
บอกหอได้ ทางนี้ไหม โอ้ยเอาเกลียวนี่เกาะสักกันแล้วมันต้องได้ขึ้นมาแบบนี้
เออ ขึ้นมาแล้วเด็ก
วาง
นะ
โอ้ยมีดก็ได้ ได้ความ
มาทีอ่ะ
จับไว้บ้านเนี่ยเจ้าวะ
อย่าไปจับงาหักนี่เลย จับไว้นะ
เอามือออก
เห็นบ่
เอ้ย
โอ้ย
พอแล้ววะ
ฮะ
เอา
เอาลงมาเบิดแล้วนะขึ้นไปแล้ววะ
มันขึ้นไปแล้ววะ
ให้ยายเพนเอาไปขายตลาดนัด
งานเจ้าจับมันเดี๋ยว
หนะงาเจ้าจับนะยายติ้งแม่
เออนะ
แม่แจะเจ้าลองลงมาอีกกิ่งหนึ่งก่อน
ฝันยันยืนฝันยันถึงนั้นได้บ่ บ่ได้ว่าต้องลงมาอีกว่า
โอ้ย ค่อยว่า เออ ยังสั้นแหละยังสั้นแหละ เฮ้ย เอ้า
นะ ท่านบ่มาแต่นะ สองมือนะ
จากแห่งข้างใด
เอาดี เอาดีๆนะเหินทะลี่หมด
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ยเหมือนฝันสามบ้านเองใหญ่แล้ว
สามจอกนึงที่มันหัก
<laughs> เมื่อยแล้ว
มันเมื่อยเลย
โอ้ยลูกพี่เอาดีๆเอาดีๆ โอ้ยเหินทะลี่หมดเลยนี่
นี่ก็มีอยู่3ยอดนึง
เออมันจะได้แตกออกมา
บ่ฝันมันบ่แตก
โอ้ย ขาไปดีๆ
ตอนนั้นขาลงเจ้าต้องมาเอาค่อยลงนะ
เสียงน้อยๆยอดขึ้นแหวนรถ
เออ
ถึงหอจ้ะ
โอ้
เออ โอ้ย
เห็นอยู่แล้วล่ะเนี่ย
ยายยมเอ้ยเหินทะลี่หมดแล้วยายยม เอาฟัน <laughs> คมบ่
โอ้ยเอาไปเอามามีดบ่คม
ฮะเป็นอมิตรดิ
ตัวมีแหงก็บ่ว่า
อืม
มันเมื่อยแล้วมีดบ่คม
เออมันก็แม่นว่า มีตัวแท้ๆบ่เข้าก็จะวางได้แล้วเนาะ
<laughs> แหน่ยังอี
เนี่ย
ยังจะมาย่อมอีก
ว่า ได้ละกัดฟันแล้วล่ะ โอ้ยบอกว่าอย่าขึ้นอย่าขึ้น เอา
เออเอา เอ๊ะอย่างบ่ฟันมุงหั่นเลยนะมุงตีนหยะนะ
มืออื่นมาขึ้นตัวนั้น โอ้
ตัวนั้นดิ
อุบมาบ
เออ
มันจะเก่งกว่าฉันเหรอ
ไปแล้วไหม เรามัน ฟันน้อยเดียวก็หักกันว่ามัน ย่อนดูแล้ว <coughs> เอา แล้ว หนุ่มยาในผู้ใดส่งอยู่ที่นะหรือว่าไปเอาโบ
ไปกับยายจิต
โอ้ยจิตส่งดิ
เออ
สร้างก็ไปแวะถามแล้วเราว่าบ่เอาก็ไปแต่สาเนี่ยก่อนนะ
ยอกไว้ในดอกนี้อันเดียว
บานแล้วดอกนี้
เออ
กำลังเซฟ
จริง กินอย่างนี้ก็เขา <laughs> แล้วทีนี้ เขาว่าโอ้ผลอย่างบ่คือเขา
เออแต่มันก็กินดีก็ดอกมันบานนะ
เออ
กินดีอ่ะ
เขามักตุ่มๆตัวออกบาน
ที่มันบานทั้งน้อยเนี่ยกินดี
เออกินน้ำปลาหวานเนาะ
อืม
อุ้ย
เอาลงมาใส่
เอาถุงมาใส่ ถุงที่ไหน
คุณเดะ
เหลือเอามาใส่ให้
อุ้ย
บานไปแบบนี้
เอาจนหมดท้องหมดไส้
ยังไงมา
เอาเข้าไป
บ่
ดูคนขึ้น
แปรงฟันแล้ว
ดูคนขึ้นนั่ง
อ่ะเหี่ยว แม่ครับแม่ยายครับแม่ก็บ่
ยายโยมเอ้ยเจ้าเบิ่งเอายายโยมคนขึ้น ลงมานั่งสภาพแบบนี้เลย เอ้ยยายโยม
ขาสั้นดิ
หนาวหลายกางเกงสองตัวเสื้อแขนยาวสองตัว
อันนี้ก็ถึงแล้วเนี่ย ไม่หักแต่ก่อนนะ
โอ้ยแม่ขึ้นที่มือมันยังนะฮะ
ใจ
อ่ะตัวเฮ็ดตัวต้องแก้ออกก่อนเด้
อืม
มันมาขึ้นมาเพื่อให้มันกระหักนะ
เอาไปเอาไป
เออเอาปลายมันขึ้นมาแล้ว
เอ๊ะพอแก้วนี่นอนที่นาที่ อันเสียงอยู่หันของไผ่นะ
เปียงนะ
เออ
งานของยายอ่อนจริง
เด้
ใช่ไหม เขาเปียงนะ
ขอเสียงนะ
อืม
เออ
ก็ของพออีเกียวเนาะ
ฮะ
โอ้ ของเกียวก่อนก็ อยู่เฮิงบ้านผมเนาะ
เอาห้อยแก้วมันปลูกสองอันดิ
เออหันขอเสียงนี่อันบักเขียวในบ้านดิ ยังได้ของจานแรงผู้เดียวนะ
นี่ จานใหญ่
ไม่ได้เห็นน้ำนะ
นี่
ที่จะมาใส่เมื่อวานก่อนนี่ดิ
นี่ นี่นี่
เอาไปลวกซาเด้อเลยจะดีจังเลย
บ่เลื่อยข้างล่างที่โลดอะ ตรงหัวเข่าเจ้าน่ะโลดอะ เอางาที่ตีนเจ้าก่อนซะ งาตีนเยียบนะก่อนนะเอ้ยน่ะ นั่นแหละ
N N N N.
นั่น โอ้ดีจัง
เออเขาทาเขาทา
ว่าดีจังเนาะ
เอาทีเนี้ยมึงแอวเฮีย
ให้มันสูงโพดเนาะอย่าติ้งเนาะ
จกวะจกวะ
อย่างบ่เอาต่ำๆพี่ ระวังงามลางเฮีย
ต้องไปทางพุ่นไปหมดไปสายไฟทางนี้
เสียกดึงมาเอาบ่ มันจะถึงไหมเนี่ย
นะ
ไม่หักซะก่อนนะ
โอ้ยแม่ขึ้นชั่วโมงมันยังบ่หัก
ใหญ่
อ่ะตัวเฮ็ดไว้ตัวต้องแก้ออกก่อนเด้
อืม
มันมาขึ้นมาเพื่อให้มันกระหักนะ
เอาไปเอาไป
เออเอาปลายมันขึ้นมาแล้ว
เอ๊ะพอแก้วนี่นอนที่นาที อันเสียงอยู่มันของไผ่นะ
เตียงนะ งานของเยอะก่อนสิ
เด้
ใช่ไหม เขาเตียงนะ
ขอเสียงนะ
อืม
ก็ของพออีเกียวเนาะ
โอ้
ของเกียวก่อนก็ อยู่เฮิงบ้านก็นี้
เอาห้อยแก้วมันปลูกสองอันดิ
เออท่านขอเสียงนี่อันบักเขียวในบ้านดิ ยังได้คนจางแดงผู้เดียวนะ
โอ้นี่ ยังใหญ่
ได้เห็นน้ำไหม
นี่
จะมาใส่เมื่อวานก่อนนี่ดิ
นี่ นี่นี่
เอาไปลวกแป๊บเดียวเลยจะไปดีกันเลย